ครับสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันครับ ในวันอาทิตย์ครับตอนเช้าๆครับ คลิปนี้เปิดอยู่ที่ บ่อเปียสดเลยพี่น้อง ครับมาเบิ่งกันว่าบรรยากาศมื้อนี้เช้านี้ เราจะได้หยังไปอยู่ไปกิน ของเจ้ามานะไปที่ไหน โอ้ใส่มันเป็นแซ่บเลย โอ้ลวกได้เลย ดีเลยไหม มันเป็นยังไปที่ไหนใช่ป่ะ อันที่มันใส่ไปหนึ่ง
แค่ข่าวมันอย่างบนที่ว่าเผ็ดหัวจะข่าวมันอย่างบน
ฮะ
มันจะเป็นเผ็ดหน่อยๆ ไม่ได้ว่าพาไปรถขี่รถไปกินข้าวเหนียวดอก ขี่รถไฟไปกินข้าวเหนียวพูดเนาะ ขี่รถไฟไปกินข้าวเหนียวตลาดแจ้งแล้วก็ครับ
มักซื้อรีไหม ไม่ยังประสิทธิ์เนี่ย ไม่ยังเนี่ย
บ่หัวเอาดิตัวมันใส่ในอันนั้นแล้ว เนี่ยจะสังเกตบ่ที่ข่อยว่าเห็นบ่มันฮ้อนสาคูมันบ่ได้ฮ้อน
อ่า
แล้วก็เอา
โอ้มันกุ้งเนี่ยปู มาหอยยังไงเขาไปเนี่ย
ว่าจริงจริงหอยไล่
นี่ปลากระบอกประสิทธิ์
ไม่ค่อยซื้อปลาเขาเว้ย
<laughs> เราพอยังวะ ระวังก่อนมาหนึ่ง
โอ้ยบ่มันเอามาเห็ด
เดี๋ยวแซ่บปะ เดี๋ยวฉัน ครับเจอคนโรงงานเดียวกัน เจอคนโรงงานเดียวกันครับมาซื้อของ เสียซ้อน
เอาแล้วที่ร้านเจ้า
ยังมากินกันด้วยนึงเหี่ยวไปแล้วพวก
โอ้คนเรื่องซื้อหมวก
ยัง กุ้งไหมประเทศ กุ้ง แม่งเนี่ย โอ้ข้อเป็ดข้อไก่บ่ได้ประเทศ
ว่าไก่ตุ่มว่าเอาหรอกเอาเลย
ฮะ
เป็ดบอกไก่
เป็ด
เป็ดพ่อสื่ออยู่เลย
เป็ดแล้วนะข้อเป็ดแล้วปะ
ไปถามลูก
ไปถามไหมบอกจะไปถามไหม ไปถาม
50 บาทที่ไหนพ่อสองข้อสมมติ
ปล่อยก็ไม่รู้กันนี่ไปถามมึงตัว ไป
แล้วเขียนอยู่ตรงไหน
ไปทำมาสิ โอ้ไปถามประเทศเอาไปอันละร้อยเนี่ย
ผมว่าต่ำมาตอนนี้ ซื้อไปตำจิ้มจุ่มได้ไปอย่างนี้
งานเยอะอันละร้อย ปลากระพง
ผมว่าเยอะกว่านี้
ร้อยเดียวแล้วปลากระพง
ใจนั่นสิแล้วอันนี้เหรอ
งานเยอะเอามกมา
ผมมีซอสไหม แต่มันแช่แข็งสิเรากินอะไรอยู่นี่ต้องมีซอสมาช่วย ผมมีโชยุไหม
ไปเอา
โอ้คือมันหาโซจูมาจิ้มอยู่นี่
โอ้บาง องุ่นคิดฮอดสมัยทำงานอยู่อิสราเอลประเทศที่จังซี่แหละ
หลายครับ
เออหลายอะไร
หลายอยู่มากิน
โอ้ยหลายอะไรจะหวานหวานหวานน้ำเละเพราะมันร้าน หวานแล้วก็แซ่บน้ำ ก็ได้ อามาเราถามไปหาอยู่ไหน เราโบกมือเจ้าจะเห็นไหม เราโบกมือเจ้าเยอะใช่เลย ไอ้คิง เอาไป
มันแก่ผลบ่
นี่ก็ได้ตัวสาว
来啊！
ทั่วสาว อูสือโอ้แม่มาซิอูสือ อูสือเนี่ยต้าอูสือ
那个大好了，那个拜拜，那哪一个？
เอาเดี๋ยว มันก็บ่งามแต่ว่า
ตาตาทั่วสาว
那要称的，那他200。
โอ้เลี้ยงไปจะเป็นอูสือ
嗯。那这头还没发。
นั่น เฮ้ยหยิบไปซ้ำเป็นวัน
อืม
บ่ท่านว่าเอาอยู่แล้วฟาดไปแล้วเจ้าที่ โอ้ ข่อยว่าสิไปซื้ออันน้อยๆกรอบๆย่างดีจะมานำมันนี่เลย
ทุกอย่าง50 บาท จัดเลย
ตำกินก็ถอดหมูหมดแย่งไหม
50 บาทเนี่ยมัดเนี่ย บ้านต้อง50 บาทได้หลายกว่านี้ปะ
โอ้ยมันเท่า20 บาทกันมาทั้งที
บ้านเรา20 บาทจะซ้ำเนี่ย
โอ้
โอ้ อ่า
是卖你三个会可可个，哦，哎，
บ้านเท่า20 บาทเลย
那有今年足多的，那有影，那逐年嘛，逐年嘛有。
เหลือบักเกี้ยอยู่หน่อยหนึงที่เจ้าให้ข่อยก็ดีสุดเลย
มา
โอ้ร้านนี้งามมาตัว50 บาทงามมา
เอามาลิ้น จะมาลิ้นมา
ซื้อหมูอันหมูอันซื้อหมู
เลย
250คน ซื้อหมูต่อพี่จอ
เห็นปะ เอาว่าไปประกวด เอาตีนไก่นะประเทศสั่งตีนไก่ได้ปะ สั่งตีนไก่นะ เอาร้อยหนึ่ง เราปัน
เอากินเขา
要100老板
多少？
100
100。
对。
890。
สั่งขาไก่ครับ 100
พูดหลายๆ หลายๆตอนนี้
อะไรนะ
ต้มพะโล้ซะแล้วค่อย
ต้มสดน้ำนี่แล้วก็มัก
ผมมาแขนนี่เหรอ
ใจก่อนได้ปะอัดวิดีโออยู่
เออเดี๋ยวข่อยใจ
เดี๋ยวค่อย เอาเงินให้
ไปแหนเนี่ยโอ้สุดยอดเลยดีเลย
ข่อยมักไงใช้ตุ้มเส้นเฮ็ดหลายๆเมนู มาเอาไหม ไปตีนไก่แล้วครับ
โอ้คือเบิ่งน้ำส้มสายชูร้านนั้นมีบ่
แต่ เจ้ายัง น้ำส้มสายชู วะ
ผมก็คือไปดองขิงอยู่เลยเจ้าซื้อขิงให้ข่อยเหรอ
โอ้
ไปท่านไปร้านเวียดนามพุ่นเลยนะ
อ่า มาปลานิ่นโอ้ตัวใหญ่ครับ
โอ้ปลาหมึกจานละ100
เอาไหม
มันต้องรูปเก่าสิปลาหมึก
เขาจะไปซื้อกุ้งแห้ง มาใหม่ยัก ครับเดินมา ตัดสุดตลาดแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อเอาไว้ เจอกันคลิปใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม